องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือตึกลูกเต๋าเป็นสถานที่ที่เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างเพลิดเพลินเลย เพราะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีของเล่นค่อนข้างเยอะ จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในหลากหลายสาขา ซึ่งครั้งที่แล้วก็เดินชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามกันไปแล้ว วันนี้ขอพาทุกคนไปลุยกันต่อในชั้นที่สี่ถึงชั้นที่หกกันเลยค่ะ
ชั้นนี้คือชั้นที่สี่ค่ะ เป็นชั้นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีนิทรรศการหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือวิถีเกษตรแห่งความสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน ก็คือเกษตรอินทรีย์ เกษตรทฤษฎี และเกษตรแม่นยำ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามกล้วยไปเลยดีกว่าค่ะ บอกเลยว่า เจ๋งมากๆ
โซนวิถีเกษตรแห่งความสุข โดยโซนนี้จะให้เราเรียนรู้อย่างเพลิดเพลินไปกับระบบการทำเกษตรโดยไม่ใช้สารเคมีและการทำเกษตรที่ใช้เทคโนโลยี ซึ่งด้านหน้าที่เป็นต้นไม้ใหญ่ก็จะให้เราได้รู้ถึงความเป็นมาของต้นไม้ใหญ่ก่อนที่จะเติบใหญ่เป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นแก่โลกของเรา และด้านในจะมีทฤษฎีต่างๆให้เราได้ชมกันมากมายในการทำเกษตร ทั้งการจำลองคั้นนมวัว การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลา เรียกได้ว่าครบวงจรในโซนเดียว ซึ่งโซนนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
มาที่โซนภูมิอากาศกันค่ะ โซนนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดฤดูกาลแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศต่างๆ ทำไมโลกเราถึงร้อนขึ้นทุกๆปีนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหาเหตุผลไปพร้อมๆกันค่ะ
โซนการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ในโซนนี้แสดงให้เห็นถึงสาเหตุภาวะโลกร้อนที่ล้วนมาจากพวกเรามนุษย์ทุกคน ตัดไม้ทำลายป่าและการทำอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศโลก ยิ่งเร่งให้เกิดภาวะโลกร้อน และเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมท้องฟ้าต้องมีสีฟ้า เพราะนั่นเกิดจากการกระจายของแสงจากดวงอาทิตย์ที่กระทบกับอากาศทำให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านั่นเอง และเจ้าก้อนเมฆที่เราเห็นบนท้องฟ้าขาวๆนั่นก็มาจากเจ้าดวงอาทิตย์ให้ความร้อนลงมาที่โลก จนทำให้น้ำระเหยไปบนอากาศ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆอย่างที่เราเห็นนั่นเองค่ะ
มาที่ชั้นที่ ห้า ชั้นนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะลืมไปว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเราจะมาดูว่าชีววิทยาตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เอ้ยมันอาจจะดูแบบอุ้ยเครียดๆไม่อยากเรียนรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามาดูกันว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาลุยกันต่อในโซนที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่เรียนมัธยมในวิชาสุขศึกษา วันนี้มาทำความรู้จักเกี่ยวกับร่างกายและสุขภาพของมนุษย์กัน ที่มีตั้งแต่เซลล์ไปจนถึงอวัยวะและการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย และการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และในโซนนี้เขายังมีการจำลองขนาดใหญ่ของเซลล์ในวัยเด็กที่ต้องหาว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายคืออะไร และทำหน้าที่อะไร และทุกคนคิดว่าคืออะไรกันคะ
มาถึงชั้นที่ หก กันแล้วค่ะ ชั้นนี้ก็คือชั้นเทคโนโลยีภูมิปัญญาไทยนั่นเองค่ะ ภูมิปัญญาไทยเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน มาที่โซนแรกกันก่อนเลยค่ะ กับโซนของเทคโนโลยีเครื่องปั้นดินเผานั่นเอง เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยกว่าจะมาเป็นรูปร่างเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โซนเทคโนโลยีภูมิปัญญาไทย ในโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องปั้นดินเผาในยุคสมัยต่างๆ เราจะได้เรียนรู้ถึงวัสดุ อุปกรณ์ วิธีการและขั้นตอนต่างๆในการผลิต เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นจานหนึ่งใบหรือถ้วยหนึ่งใบเนี่ยนะคะ ต้องผ่านหลากหลายขั้นตอนมากๆเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ
เรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในโลกใบนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดบริการตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันอาทิตย์เลย ถ้าเป็นวันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ยจะเปิดตอน เก้าโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะ แต่ถ้าเป็นเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งไปจนถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ